สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายนะคะจะพามาเช็คราคาบอนสีนะคะ ซึ่งเป็น baby นะคะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นบอนสีที่ราคาเนี่ยคืออยู่หลัก10ก็มี100ก็มีนะคะ จะมีต้นไหนกันบ้างฝ้ายจะพาไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์นะคะ เนาะ ต้นนี้ค่ะ เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านไซส์นี้นะคะ ฝ้ายขายอยู่ที่90นะคะ เนาะ90ใครสนใจนะคะ add ไลน์มาได้หรือจะเข้าไปในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อก็ได้นะคะ90 บาทนะฝ้ายจะส่งแบบตะกร้าให้เลยนะคะ ค่าส่งต้นแรก70ต้นต่อไปบวก10นะคะ ต่อไปนะอันนี้คือเพชรพันล้านฟอร์มกอนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นฟอร์มกอ ก็คือฝ้ายอ่ะเอาต้นเล็กๆน้อยๆนะคะมาปลูกรวมกัน ตรงนี้มี5ต้นนะคะ5ต้นนะคะ แต่เป็นเบบีแล้วก็โตนะสวยเลยท่านผู้ชม โอ้ สวยเลยนะคะ ใครเอากระถางนี้นะฝ้ายให้200 200ละกัน แบ่งกันไปปลูกนะคะใครอยากให้ขึ้นเป็นฟอร์มกอเอาไป200นะคะเพชรพันล้านกระถางนี้นะ อันนี้คือไก่สุพรรณค่ะไก่สุพรรณต้นนี้1ใบ1หลอดแล้วนะคะต้นนี้หน่อใหญ่ๆกัดสีนะ ต้นนี้นะคะใครเอานะเอาไป120 บาทนะคะ120 บาท เพราะว่าไซส์ยังไม่กัดสีเนี่ยฝ้ายขายอยู่ที่99 บาทนะคะ99 บาท เนี่ยไซส์เนี้ยนะคะอยู่ที่99 บาท เนี่ยนะคะ99 บาทไก่สุพรรณนะคะ นี่นะเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์ต้นนี้อยู่ที่250 บาทค่ะ250 บาทนะคะ กำลังออกหลอดใหม่นะคะ250 บาทค่ะ อันนี้เป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเท้าหิรันพนาศูนย์หลอดใหม่กำลังจะออกกัดสีแล้วนะคะ เป็นไม้สวยเลยนะคะใบนี้เตรียมร่วงนะใครเอาต้นนี้นะคะ ฝ้ายขายให้อยู่ที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะเท้าหิรันพนาศูนย์นะ450 บาท ต่อไปนะคะ ต่อไปอันนี้ลูกค้า F แล้วเนาะ อ๋อจะมีต้นนี้นะคะ จอมทัพ ต้นนี้ละกัน ต้นนี้ใครรับนะคะจอมทัพ150 บาทนะคะ150 บาท สมมุติถ้าจะแอดไลน์ก็แอดมาที่เบอร์ 0931670128 นะคะ ส่วนเบอร์โทร มันโทรไม่ติดเพราะว่าซิมในไลน์เสียนะคะหรือใครจะทักมาในเพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะเผื่อใคร สนใจนะคะนี่จอมทัพ150 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นลูกไม้สีแดงนะคะ ลูกไม้สีแดงนะคะ2 ใบ70 บาทค่ะ ลูกไม้สีแดง70 บาทนะคะ70 บาท ลูกไม้สีแดง2 ใบต้นแม่สวยมากนะคะ ทศกัณฐ์ต้นนี้นะคะ2 ใบแล้วต้นนี้ทศกัณฐ์นะคะอยู่ที่390 บาทนะคะ390 บาททศกัณฐ์นะคะ อันนี้ท้าวรำไพค่ะ ท้าวรำไพป้ายสวยๆอยู่ที่500 บาทนะคะแต่ยังเป็นเบบี3 ใบแต่ป้ายสวยๆอันนี้500 บาทค่ะ500 บาทนะคะ อันนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ นิลเสน1 2 ใบ 1 หลอดนะคะกำลังกลาง นะคะต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ มันยังเล็กอยู่เนาะฝ้ายให้ที่120ก็ได้ค่ะ ต้นนี้นิลเสนไม้เก่านะคะหายาก120 บาท เนาะ สีบุรีรัมย์ต้นนี้ก็250 บาทนะคะ250 บาท ฝั่งนู้นก็มีค่ะ มีพญาพันวัง120ก็มีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ขุนศรีวิชัยนะคะผ่าออกมาจากขุนศรีวิชัยนะคะแก่ใบแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีเส้นแดงนะคะ หลอดกำลังจะออกนะหลอดกำลังจะออกต้นนี้นะคะใหญ่อยู่นะใครรับนะคะต้นนี้140 บาทค่ะ140 บาทค่าส่งต้นแรก70ต้นต่อไปบวก10จัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ EMS นะคะมีปลายทางนะปลายทางบวกเพิ่ม10 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดาวเพียงดิน ดาวเพียงดิน3ใบนะเล็กๆอ่ะ เอาไป80บาทนะคะ80บาท ใครสนใจต้นไหนแคปแล้ว ทักเพจมานะคะ เพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ นางวาลีต้นใหญ่นะคะ นางวาลีต้นใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์เอาไป100เดียวนะคะ100เดียว4ใบ ใหญ่มาก100เดียวนะคะ เลี้ยงง่ายมีเยอะนะคะ นางวาลีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีหลายต้นอยู่100เดียวนะคะ บ่อเงิน ทางนี้จะเป็นบ่อเงินนะคะ บ่อเงิน บ่อเงินต้นนี้อยู่ที่80บาทนะคะ1ใบ1หลอด80บาทนะคะ